สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมปี 2566 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและจะบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษและจะต้องระวังให้มากๆด้วยโดยรวมในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมีนช่วงนี้ดวงของท่านยังถือว่าดีอยู่ค่ะและที่สำคัญมีดวงได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภจะมาจากการงานหรือการเงินเท่านั้นเองเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนเป็นช่วงที่งานของท่านจะให้โชคยิ่งทำยิ่งได้เรียกว่าทำมากได้มากไม่ใช่ว่าทำมากได้น้อยเหมือนช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้การงานของท่านถือว่าโดดเด่นค่ะท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆลูกค้าหรือคนจะเข้ามาใช้บริการเรียกใช้ท่านเพิ่มขึ้นเช่นพี่วินพี่แท็กซี่นวดแผนไทยนะคะยกตัวอย่างช่วงนี้เหนื่อยมากค่ะลูกค้าเยอะขึ้นนะคะส่วนท่านใดที่ค้าขายเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยกับการขายก็จริงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยค่ะเพราะมีดวงได้ออเดอร์พิเศษอาจจะได้จากลูกค้ารายเก่าๆหรือไม่ก็ได้จากลูกค้ารายใหม่ๆมีใครบางคนนะคะจะนำงานมาให้ท่านนะคะชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแน่นอนขอเพียงท่านเอ่ยปากออกไปค่ะในช่วงนี้หากท่านไม่ไหวก็ให้ขอความช่วยเหลืออย่านิ่งอย่างเงียบไม่ต้องเกรงใจเพราะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านช่วงนี้ท่านไหวพริบและไอเดียดีนะคะมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันและให้โอกาสแต่ว่าท่านนั้นจะหลงลืมง่ายช่วงนี้เพราะว่าท่านนั้นใช้ความคิดเยอะทำงานหลายอย่างระมัดระวังขี้หลงขี้ลืมระวังจะทำของหายท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้งานเพิ่มขึ้นจะมีงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบภาระการทำงานของท่านเพิ่มขึ้นชัดเจนต้องทำงานล่วงเวลามีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาเรื่อยๆเตรียมตัวรับมือกับงานได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำและการงานของชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่ารีบมากจนเกินไปให้ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ มีสติและมีสมาธิในการทำงานเพราะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานซ้ำหรือแก้ไขงานที่ท่านนั้นทำเสร็จไปแล้วระวังทำงานหลุดตกหล่นหลงลืมง่ายระวังทำงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆลืมส่งงานระวังการสื่อสารผิดพลาดด้วยระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดท่านสั่งอีกอย่างเขาเข้าใจอีกอย่างหรือสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับ การติดต่อประสานงานหรือว่าหากท่านจะต้องมอบหมายงานให้ใครทำพูดให้ละเอียดชัดเจนหรือหากท่านจะต้องพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามให้มีความละเอียดชัดเจนในคำพูดนะคะช่วงนี้ท่านจะได้เดินทางบ่อยขึ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะท่านใดที่ทำงานด้านการติดต่อประสานงานช่วงนี้ติดขัดอยู่บ้างแต่ท่านจะแก้ไขได้และท่านเองก็ไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาได้เก่งคนช่วยเหลือมีค่ะแต่อาจจะไม่ทันใจท่านมากนักนะคะช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านนะคะทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยแต่กว่า ในช่วงระยะเวลานี้คนที่จะช่วยเหลือท่านกว่าที่เขาจะช่วยท่านก็เครียดแล้วเครียดอีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกเขาถึงจะเข้ามาช่วยแต่ก็มีทางแก้ทางออกเสมอนะคะการที่ท่านนั้น ได้รู้ดวงล่วงหน้าถือว่าท่านนั้นได้เปรียบครับก็เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ละเอียดรอบคอบไม่ประมาทนั่นเองนะคะยังไงซะก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังและป้องกันจะได้ไม่เกิดการผิดพลาดถึงแม้ว่าจะผิดพลาดก็แก้ไขได้ง่ายไม่ผิดพลาดมากอยู่ห่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะช่วงนี้ห้ามมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะท่านจะเสียเปรียบคนจะมองท่านในแง่ลบความไว้ใจที่คนอื่นมีให้แก่ท่านจะลดน้อยลงนั่นเองนะคะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องอยู่ใกล้กับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าท่านมาที่การเงินของท่านกันบ้างช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษหรือว่ามีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นั่นเองนะคะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินค่ะหากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดขัดช่วงนี้จะดีขึ้นแต่ว่าหากท่านใดชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงดได้งดนะคะเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีแต่น้อยมากหากการเงินของท่านเป็นเงินหมุนท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ขายดีมีกำไรมีเงินหมุนเวียนในร้านค้าคล่องขึ้นจากนี้ไปการเงินของท่านจะค่อยๆดีขึ้นเงินขาดมือก็จะมีเหตุให้ท่านนั้นได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางบางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินช่วงระยะเวลานี้นะคะการกู้ยืมต่างๆจะยากหน่อยแต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้มาจะมีปัญหาก่อนจึงจะได้เงินมามีดวงได้เงินจากงานพิเศษหรือว่าได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาแต่ก็ต้องขอบอกนะคะว่า ช่วงนี้กว่าท่านจะได้เงินมาแต่ละครั้งนั้นไม่ง่ายเลย เหนื่อยมากปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีก พูดแล้วพูดอีกท่านจึงจะได้เงินมา สมมุติหากท่านค้าขายกว่าจะได้ลูกค้ากว่าจะขายได้ เหนื่อยจนแทบถอดใจและมักจะเจอกับลูกค้าที่ กวนๆต่อรองเก่งๆ บางครั้งก็เรื่องเยอะเรื่องมาก ช่วงนี้คนรอบข้างจะคอยทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อน ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ ห้ามปะทะคารมกับใครโดยเด็ดขาด เดี๋ยวท่านจะเสื่อมเสียชื่อเสียงคนมองท่านในแง่ลบค่ะ ต่อให้ท่านทำเพื่อปกป้องตัวเองก็ตาม แต่สิ่งแรกที่คนอื่นจะตัดสินคือท่านนั้นทำไม่ถูกต้อง ทั้งๆที่ท่านไม่ผิด ยังไงก็เลี่ยงการปะทะคารมนะคะ ใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน ทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะ เพราะโดยรวมช่วงนี้งานเหนื่อยก็จริง แต่ท่านจะมีข่าวดี การเงินก็ดีขึ้นด้วย อย่างอื่นคอยท่านใจเย็นๆ อย่าวู่วาม คิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อย แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไป ท่านจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่ท่านจะทำอะไรลงไปก็คิดให้มากๆก็แล้วกันค่ะ รับรองยังไงท่านจะไม่แย่เพียงแค่ว่าการเงินรั่วไหลได้มาจ่ายไป จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายเรื่อยๆ และล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้น รายจ่ายบางรายจ่ายไม่อยากจ่ายแต่ก็ต้องจำใจจ่ายก็จะมีมา รายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน จะเพิ่มขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่นซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมบ้านรถเสียกระทันหันแบตเตอรี่เสื่อมประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ช่วงนี้บางท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ หมดเงินไปกับการงาน เงินเข้ามาปุ๊บออกปั๊บเข้ามือซ้ายออกมือขวาจะเป็นลักษณะนี้เลยจริงๆค่ะ ต่อให้ท่านรายรับเข้ามาดี ก็จะไม่ได้เก็บออมตามที่ท่านได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่ดี ช่วงนี้ท่านจะ หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมเยอะขึ้น หมดเงินไปกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องไปนั่นไปนี่เรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะ เพราะรายจ่ายที่มองไม่เห็นนั้นจะเข้ามาเยอะมากๆ ช่วงนี้ท่านขี้หลงขี้ลืมนะคะ ขอเน้นย้ำให้ท่านระมัดระวังเรื่องต่างๆให้ดีค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดนะคะ หากท่านเปิดใจอยากมีเพื่อนคุยคลายเหงา ช่วงนี้จะมีคนเข้ามายังไงนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆสักก่อน เพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่โสดไม่จริง หากไม่มีคนคุยก็มักจะเป็นคนที่มีคู่ อยู่แล้ว ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองควรหาเวลาท่องเที่ยวด้วยกันบ้าง ไปไหนด้วยกันบ้างนะคะ อย่าถือสาหาความหากอีกฝ่ายทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้าง ใจเย็นๆให้นึกถึงวันที่รักกันใหม่ๆ และอย่าทำเรื่องที่ไม่ดีอะไรที่ผิดศีลธรรมห้ามทำเด็ดขาดระมัดระวังความลับจะถูกเปิดเผย ยังไงก็รักษาน้ำใจอีกฝ่ายให้มากๆนอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังและดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะเพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆและระมัดระวังป่วยเพราะอาหารระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆจะทำอะไรก็อย่าใจร้อนจะลุกจะก้าวเดินระมัดระวังลื่นสะดุดหกล้มใครที่มีโรคประจำตัวต่างๆดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลการศึกษา หรือว่าศาสนสถานนะคะ ศาสนานี่แหละค่ะและแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลหรือหากท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดท่านสามารถทำได้เลยค่ะการทำบุญขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจของเรานะคะมากน้อยไม่สำคัญทำในรูปแบบใดก็ได้ขอให้เราสบายใจและเต็มใจที่จะทำค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บสวัสดีค่ะ